สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะเซอร์ไพรส์มานะขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ท่านนี้มากๆเลยนะคะมอบสิ่งนี้ให้พอดี ใกล้สงกรานต์แล้วแล้วก็มันร้อนด้วยนะ บังเอิญวันนี้ก็น้ำก็มาพอดีนะทุกคน ถูกจังหวะมากเลยเนี่ย สระน้ำ อันนี้คือ เราสั่งเอานะคะมันก็เลย เออไม่รู้จักอ่ะ ดูอะไรนะ เรียกว่าดูอะไรเนี่ยอ้วน ดู
ความกว้าง
ความกว้างความยาวมันไม่ชัดเจนเท่าไหร่คือเขาก็ระบุชัดเจนนะแต่ไอเราเนี่ยมันดูไม่เป็น
เราไม่ ไม่เป็นไรค่ะ
แต่มันก็ยาวสามเมตรนะทุกคนยาวสามเมตรความกว้างก็อยู่ที่อะไรเลยนะ
ประมาณเมตรครึ่ง
เมตรแปดสิบ อืม
เอ้ย นี่ค่ะแถม
ที่สูบเหรอ
ใช่ค่ะ หาที่สุด ตอนแรกกะว่าจะไม่ได้เล่นนะเพราะว่าน้ำไม่มา พอแม่บอกว่าน้ำมาก็ดีใจเลย ไปแล้วก็เปิด สระได้เลยค่ะ
เปิดสระว่างก่อน โอ้ถ้ามินน้อยมาเห็นนี่เนาะดีใจใหญ่เลย
กรี๊ดแน่นอนเลย
ลองสูบนะก็ถือว่าใหญ่อยู่นะทุกคน ว่าแต่ปีกายเนี่ยเราเราซื้อ
ประมาณ
อ่าขนาดเราซื้อปีกายเนี่ยยังโอเคอยู่แต่พอบอกว่าเฮ้ยมันยังเล็กไปแม่บอกว่า
มันเล็กนิด หนูเข้ามันเต็ม
หนูเข้ามันเต็ม อ้วนเข้ากับน้องเต็มเลยนะทุกคน แต่นี้ว้าว สามเม็ดเลย
ต้องหาทางสิ
หืมด้านไหนล่ะ เขาสูบด้านไหนกัน
อยู่ฝั่งนู้น
แล้วฝั่งไหนก็สูบได้เปลี่ยนมา โอ้เข้าไวมากเนาะ อันนี้เราสูบด้านบนก่อนใช่ไหม โอ้สะใจเลยแหละ อากาศร้อนๆนี่นอนแช่ทั้งวันแหละอ้วนเอ้ย โอ้เร็วมากแรงมาก โอ้สูบขึ้นแล้วกว้างเลยนะพวกพลอย ข้างล่างขึ้นอีกใช่ไหมนี่อีกชั้นหนึ่งใช่ไหม โอ้ โอ้
จริงๆมันต้องสูบข้างล่างก่อนแต่ว่า หนู
my god ว่าสั้น my god แปลว่าอะไร
ก็แบบโอ้พระเจ้า
โอ้พระเจ้า
มันก็เยี่ยมมาก
มันยอดเยี่ยมมาก อืมอ่ะ มันสุกข้างล่างไว้ก่อน โอ้ใหญ่มากเลย <laughs> ว้าว ใหญ่เลยทีเดียว ว้าวโอ้ถ้ามินน้อยมันจะกรี๊ดเลยเนาะ
ใช่
<laughs> ว้าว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 
โห
โอ้ พอแล้วเหรอ เอาใส่
เอามันยังไม่เต็ม
เอาอีก มันยังไม่เต็ม
มันยังเหี่ยว
มันแห้งอยู่ทั้งเตือนน่ะแห้งรับน้ำหนักหลายทั้งตืนน่ะ
พอยัง
น่าจะได้มั้งได้แล้วได้แล้ว โอ้โจโอ้โจ
โอเค
โอ้ สูบแล้ว ใหญ่มาก โอ้โห
ไหนอยากลองเข้าไปเลย
อยากลองเข้าไปเลยอ่ะเข้าไปเลยดิ โอ้ <laughs> โอ้ย สะใจพลอยแล้วทีนี้ ไป
ฮะ
อันนั้นหน่อยอ่ะ โอ้โห
เหมือนเล่นลูกโป่งที่มันใหญ่มาก
แต่มันเหมือนจะมืด น่าจะเป็นที่โทรศัพท์แม่เปล่า
ต้องต้องฝั่งนี้ ไม่เพราะว่าแสงมันมาจากฝั่งนี้
เหรอ โอ้ เออมันแจ้งดีอ้วน
อยู่คนเดียวเหมือนมันใหญ่แบบใหญ่มากๆเลย
ใหญ่เลยแหละอย่าว่าใหญ่มากๆเลย โอ้อะขอบคุณคุณป้านะ
ขอบคุณคุณว่ามีนามากๆเลยนะคะขอให้ได้คืนละห้าหมื่นเท่าขอให้ไม่เจ็บไม่จนคิดสิ่งไหนขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสิ่งที่สามทางเดินไปทางไหนขอให้ปลอดภัยปลอดภัยนะคะเงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลมีเศรษฐีละล้านขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะขอบคุณค่ะ ขอให้ธุรกิจของป้ามีนานะคะเจริญรุ่งเรืองเฮงๆปังๆยิ่งขึ้นไปค่ะขอบคุณค่ะ โคตรกับแม่
ถูกใจอ้วนแล้วทีนี้
สบาย
เอาน้ำใส่อีกต้องเอาน้ำใส่อีกอ้วนนะ
ไม่คือประมาณนี้ก็ได้ แต่ต้อง
อืม
ซักผ้าก่อน
เดี๋ยวเอาซักผ้าสิก่อนเดี๋ยวไม่มีน้ำซักผ้า
นอนอยู่นี่ทั้งวันเลย
มันยังตื่นอยู่นะโอด
มันลื่นอ่ะ ตื่นเต้นไหมคะ
<laughs>
นอนเอานอนลง
นอนลง
แม่
มีมาอาบน้ำเราสามคน
มัน เหมือนเหมือนเหมือนคอยอาบน้ำเลย
เราสามคนสี่คน
อืมคักแหละ
ประมาณนี้เลย
เติมน้ำอีก
นี่ประมาณแขนหนูความกว้าง
อืม
พอดีว่ายน้ำ สนุกจัง ตอนแรกมองมาคิดว่าไม่มีน้ำคิดว่ามันรั่วหรือเปล่า
ต้องมีแม่มันอ่อนเพื่อบรรลุถึงถึงมัน แม่เราได้สูบมันอีบ่
ห้องนี้มันเป็นก้อนหินนะบนน้องมันนูนมามันหักเลย
บ่
มีแต่มันได้
นี่เราเห็นมีกระโดดนะ
มันได้ผ้านั้นอยู่
เห็นกระโดดตุ้มนะมันก็นั้นแล้ว
ห่ออยู่ ไม่เอาเปิดเกาะ
หืม
หนูเอา
ตั้งถึงมันแล้วมันอันนั้นบดบ่มันอ่อนบดบ่
เนี่ย
ต้องสูบเพิ่มไหม ต้องเอาน้ำใส่เพิ่มอีก
นั้นไม่เห็นบ่เหรอ
ฮะ
แบตน้อยเสียเฮา
เพื่อนะ
แบตเขาอยู่ที่เฮาใส่
จักคือไม่เห็นไม่เห็นใช่ไหมอ้วนแบตสีสีเขียวเขียว ทั้งเฮือนเนี่ยจะเบิ่งคักแล้วบ่
หาแล้วก็อยู่ อยู่ก็หามันจะไป
เออ
ไอ้กาเอาหัวลง
ฮะ
ไอ้กาเอาหัวลง
โอ้น้ำน้อยไปอ้วนมันไม่ท่วมอ้วนเลย
ใช่ ประมาณประมาณข้อขา
ต้องเอาเพิ่มอีกน้ำอ่ะ โอ้ยคักเลย
ร้อนๆแบบนี้
ได้สระส่วนตัว
หนูมีสระส่วนตัว
<laughs> เออ เดี๋ยวถ้ามินน้อยมาคงจะแย่แย่บังเอามันละแซ่อยู่นี่จะหนาว
กรี๊ด เล่น เวลากระโดดอยู่หันนะ
เออหนูหนาวแล้วแบ๊
ฝนก็เหมือนจะตก
เหมือนจะตกแต่ไม่รู้จะตกที่ไหนนะมืด แล้วก็ร้อนอบอ้าวด้วยวันนี้เนี่ย อืม
หนูเห็นผ่านมาเห็นอาชีก็เล่นนะ
บ่
นอนแบก
น่าจะเท่ากันเนาะน่าจะเท่ากันเนาะอ้วน
เท่ากันเพราะว่าร้านเดียวกัน
ร้านเดียวกันสั่งร้านเดียวกัน สั่งใน ติ๊กต็อก
สนุกมาก เหมือนอยู่ทะเลเพราะมันเป็นน้ำสีฟ้า <laughs> ว้าวทะเลใกล้ฉัน
ทะเลอยู่ในบ้านมา
ใช่หนูทำทะเลส่วนตัว
แม่ก็ยาบอยู่หัดเราไปซักผ้า
ซักผ้าค่อยมาลงได้พอจะอยู่ถึงแรงเลย
โอ้โห
อาบน้ำในนี่เลย
มันจะไม่ไข้ใช่ป่ะ
ไม่หรอกมันร้อน
อืมเพราะว่าอากาศร้อนแรง อืม
สบาย
อาชีก็สั่งมาหนึ่งอันเหมือนกัน อืม แช่น้ำทั้งวัน
<laughs> มันสนุกมากเลยมันเย็นมาก
อืม
ตอนลงมานี่รู้สึก
เย็นบ่อุ่น
ใช่
อ๋อ
มันก็ไม่ได้เย็นจนเจี๊ยบเลยมันก็พอดีอะ
อืม
สดชื่นเลย
ไม่ยังไม่ท่วมหลังอ้วนเลย
ใช่ ก็พอที่บอกออก
พ่อบอกว่ากลัวเขาเขาปิดน้ำก่อนเพราะว่าเขาเปิดเป็นเวลา
ใช่แต่รอแม่ซักผ้าเดี๋ยวเราค่อยถ้าแม่เสร็จแล้วค่อยมาเติม
กลัว อืม เดี๋ยวก็เพิ่มอีก
วันนี้
อืมฝนปล่อยๆแล้วป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
สบายมาถึงกินข้าวเสร็จโดดเลย
ถึงเสร็จเลยโดดเลยเดี๋ยว
โอ้ได้สร้างง่ายแท้
<laughs>
ดูสิเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหน
เออ
ตอนนี้มันสามารถนอนได้ประมาณหกคนน่านอนลงไปแบบนี้แล้วคือเรียงกันแล้วก็ตรงนั้นด้วย
อืม ต้องสูบให้มันตึงอีกข้างบนน่ะ
ไม่หนูกลัวมันแบบ
เนี่ยข้างล่างก็ยังอ่อนนะอย่าบอกเราว่ามันรั่ว
อ่อน ไม่หนูสุกไม่เยอะ
<laughs> มันซึมหรือเปล่าเราต้องเอาน้ำใส่ให้มันตึงๆกว่านี้ สูบลมเข้าอีก
โอเคเดี๋ยวแบบ
เพราะว่าถ้าเราเอาน้ำใส่เยอะๆมันก็หนักน้ำไง
นี่เลยคือว่ามันจะมาหาเท่ากับเพื่อน
ฮะ
อหย่างบอก
เพ้อ
ฝัน
พันบ่ <laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณขอบคุณพี่สาวนะของ เรานะคะนี่นะคะ
สบายเหรอ
<laughs> ยิ้มแป้นอีกแล้วทุกคน
นี่คือออนเซ็น สบายมากนี้มันจะลงไปนิดนึงตัวนี้ก็จะลึกสุด
อืม โอเคขอบคุณพี่มินานะคะนี่เดี๋ยว มินน้อยก็จะมา
อุ้ยคิดว่าเสียงจักรจันทร์เป็นเสียงลมสอด
โอ้ <laughs> นึกว่าเสียงลมชอดตี เดี๋ยวเติมน้ำอีก